ท่านแม่ ท่านแม่
ฮะ
ท่านแม่
ใคร
ข้าเองท่านแม่ ข้าเทวทัตเงอ
เทวทัต
ใช่ท่านแม่
ลูกเอ๋ย เจ้า เจ้ามาแล้วเหรอ
ใช่ท่านแม่ แล้ว นี่ท่านเป็นอะไรไป
รู้ไหมเทวทัต ตอนที่ ตอนที่แม่ นึกถึงอดีตแม่ไม่เห็นอะไรเลย นอกจากความรู้สึกผิดและความรู้สึกเสียใจ แม่เห็นแค่นั้นจริงๆ
ท่านแม่ ข้ามี เรื่องบางอย่างจะบอกท่าน
ไม่ต้อง ลูกเอ๋ย แม่มีหลายเรื่องอยากจะพูด เจ้าเห็นสภาพของแม่ไหม แม่กำลังรอความตาย อยู่เพียงลำพัง โดยที่ ไม่มีใครเคียงข้าง นี่คือการลงโทษคือการลงโทษลูกเอ๋ย ลงโทษจากกรรมที่แม่ก่อเอาไว้ เทวทัต
ท่านแม่
เจ้าตอบคำถาม ของแม่ข้อหนึ่ง จะได้ไหม
ได้สิถามมาเลย
ทำไม ทำไมแม่ถึงได้ ทำแบบนี้ ตลอดชีวิตแม่ทรยศคนอื่นทรยศ ทรยศต่อคนที่ไว้ใจ แม่หลอกลวงพวกเขาแม่ทรยศพวกเขา เจ้าบอกได้ไหมว่าเพราะอะไร บอกแม่ได้ไหม วันนี้แม่สำนึกผิดแล้ว ทุกคนที่แม่พยายาม พยายามจะแย่งชิงเอาทุกอย่าง พวกเขาพากันจากไปหมดแล้ว พวกเขาพวกเขาจากไปหมดแล้ว พวกเขาต่างพากันจากไปหมดแล้ว
ไม่นะท่านแม่ ท่านอย่าพูดแบบนั้น
เทวทัต เจ้าฟังแม่นะ แม่รู้มาจากภิกษุบางรูป ว่าเจ้าน่ะ แบ่งแยกสำนัก ออกจากสำนักของพุทธะ ฮะ
มันไม่เป็นความจริงท่านแม่ ข้าไม่ได้แบ่งแยกสำนักใคร ท่านแม่ เทวทัตของท่าน มีสำนักเป็นของตัวเอง
เขาน่ะ สละแล้วซึ่งทุกสิ่ง เขาลำบากมามาก และบำเพ็ญเพียรอย่างหนัก สิทธัตถะถึงได้กลายเป็นพุทธะแล้วเจ้าล่ะ เจ้าคิดจะเทียบฉันกับเขาอย่างนั้นเหรอ
ไม่นะท่านแม่ หลังจากที่ข้าได้ศึกษามาหลายปี ข้าพบข้อเสียในพิธีแบบพุทธะ ข้าทำการศึกษาข้าค้นพบ แนวทางใหม่ท่านแม่ คนรุ่นใหม่ หันมาสนใจเพราะข้า พวกเขาได้รับคำตอบของปัญหา
เจ้ากำลังทำผิดอย่างมหันต์ เขาพบหนทางของการบำเพ็ญเพียร เป็นเพราะเขาแท้ๆ เจ้าถึงได้ค้นพบโลกนี้เทวทัต จงตั้งสติ พยายามเข้าใจ เราพยายามทำเรื่องชั่วร้าย เราอยู่กับความเข้าใจผิด เราอยู่กับความเข้าใจผิดมาตลอดชีวิต ว่าคนอื่นต้องตายแต่เราจะอยู่ยั้งยืนยง เราเข้าใจผิด เจ้ากับสำนักของเจ้า จะล้มหายไป ไม่ว่าเจ้าจะหว่านอะไรเอาไว้ เจ้าก็จะได้สิ่งนั้นกลับมา
ท่านแม่ ท่านไม่รู้หรอก มีหลายคนค้นพบเส้นทางใหม่ก็เพราะข้า
เจ้าชี้นำทางผิดๆตอนที่เจ้ายังเล็กอยู่ เจ้าก็อยากจะเป็นอย่างสิทธัตถะ เมื่อเจ้าอายุมากขึ้น ตอนนี้เจ้าก็เปลี่ยนเป้าหมายอีก เจ้าอยากอยากจะเป็นพุทธะ แต่เจ้า แต่เจ้าไม่มีวันเป็นพุทธะไปได้ไม่มีทางหรอกไม่มีทางในรอบหลายร้อยปี จะมีพุทธะแค่คนเดียว หลังจากบำเพ็ญเพียรมาหลายชาติ สิทธัตถะ ถึงได้กลายเป็นพุทธะ
แม้แต่ลมหายใจสุดท้าย ท่านก็ยังเรียกข้ามาตำหนิอีกเลย
ข้าโชคร้ายจริงๆที่เจ้าไปอยู่ในสำนักของพุทธะแท้ๆแต่ยังเปลี่ยนความคิดไม่ได้ ความเกลียดชัง และสิ่งที่ข้าสอนเจ้าทำให้เจ้าไม่อาจลบล้างบาปออกไป สิ่งเหล่านี้นั้นน่ะ ถือเป็นบาปของข้าจริงๆลูกเอ๋ย เจ้ารู้ตัวไหม ว่ากำลังทิ่มแทงพุทธะอยู่ เจ้าไม่มีวันที่จะเป็นอย่างพุทธะได้หรอก เชื่อแม่เถอะ
ท่านแม่ ข้า จะเป็นพุทธะ ข้าจะเป็นพุทธะ
ถ้าอยากเป็นพุทธะแล้วก็ จงเลือกทางของเจ้าเอง หรือไม่ก็จงเป็นเงาของพุทธะ แล้วจากนั้น หนทางการหลุดพ้นจะเปิดขึ้นในใจของเจ้า อย่าวิ่งตามหลังชื่อเสียงเลยลูก มันไม่คงทน การหลุดพ้นคือความจริงอันสูงสุด
ข้าต้องทนฟัง พุทธเทศนามาหลายปี และยังต้องมาฟังท่านเทศนาอีกคนเหรอ
เชื่อแม่ไปขอโทษเขาซะเถอะ ไปอยู่ร่วมกับเขา
มันจะไม่มีวันเกิดขึ้น
ถ้าเจ้า ไม่ทำตามคำขอ อย่างสุดท้ายของข้า มันจะไม่เป็นผลดีกับเราทั้งคู่ ใช่ เจ้าจะไม่ได้จุดไฟเผาข้า และถ้าหากลูกชายของข้าไม่เผาผีข้าแล้วก็ วิญญาณของข้าจะไม่ไปสู่สุคติ ลูกเอ๋ยไปอยู่กับพุทธะเถิดนะลูก ไปขอโทษเขาซะเถิดนะ พยายามทำความเข้าใจและบอกว่าที่พักพิง ของพุทธะคือ คือทุกสิ่ง
เจ้าจงไปประกาศ ให้ชาวกบิลพัสรับรู้ ว่ามเหสีมังคลา สิ้นแล้ว แม่ของข้า สิ้นแล้ว ให้คนช่วยจัด พิธีศพให้นางด้วย